เอาละทีนี้เรื่องหมอของขวัญ
ที่หมอของขวัญเนี่ยเมื่อวันเสาร์ก็ได้เขียนออกมาเป็นข้อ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 เลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ดูมี ห้า ข้อ ปมที่หนึ่งที่หมอของขวัญเขียนเนี่ยนะครับ บอกว่าคดีนี้เกิดจากนกต่อที่ชื่อเกตนางณัฐนันท์อภัยปรปักษ์หนีคดีหลายคดีรวมถึงคดีเอาเพชรของหมอไปมูลค่า สิบห้า ล้านแล้วจ่ายเช็คเด้งศาลฎีกาจำคุก แปดสิบ เดือน หมอก็อ้างถึงคุณเกตนางณัฐนันท์เนี่ยนะครับเราก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นนางเป็นเรื่องเกิดจากนางนกต่อ เราก็ต้องอธิบายนะครับว่า คุณณัฐนันท์เนี่ยเป็นใคร ในคดีนี้เนี่ยนะครับคุณณัฐนันท์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยในฐานะโจทก์หรือจำเลย แต่คุณณัฐนันท์เนี่ยอยู่ในฐานะพยานโจทก์ครับ เพราะว่าคุณณัฐนันท์เนี่ยเป็นคนที่พาพ่อค้าเพชรเข้ามา วันนั้นเนี่ยเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมตอนเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาเนี่ย คุณหมอนัดให้คุณณัฐนันท์พาพ่อค้าเพชรมาที่คลินิกบริเวณชั้น สิบแปด อโศกทาวเวอร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ดูแหวนเพชร จำนวนสามวงคุณหมอและสามีซึ่งเป็นจำเลยที่สองก็พินิจพิจารณาแหวนเพชรแล้วก็สวมแหวนไว้ที่นิ้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็บอกว่า จะขอลงไปข้างล่างไปซื้อกาแฟทานหน่อย แล้วคุณหมอก็เดินลงไปพร้อมทั้งแหวนที่อยู่ในมือ แต่ว่าโจทก์เนี่ยเห็นว่าคุณหมอเนี่ยมีอาชีพที่เป็นแพทย์น่าเชื่อถือไว้ใจได้ก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณณัฐนันท์ในฐานะพยานโจทก์เนี่ยก็ติดตามประสานงานให้ให้จำเลยเนี่ยนำแหวนทั้งสามวงมาคืน แต่ก็ไม่ได้มีการคืนจนกระทั่งโจทก์เนี่ย ต้องไปฟ้องกับสถานีตำรวจในวันที่ สิบ ตุลาคมคือวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เกิดเหตุในวันนั้นที่อโศกทาวเวอร์นะครับ